เออ มามาเร็วๆตึ้ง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 มามา อันนั้นนั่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 น มาเร็วเร็วมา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 มันไม่กินมันยังเหลือเต็มเลยอยู่เลยนะนี่ มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วมากินมาเร็ว
อันว่าแมวยังโตมันอยู่จังได๋มันบ่ฮ้องบ่
โอ้ยถือหมากัดลงมาไม่เขาอยู่ข้างนอกเขาสิลงไปกินแต่พอกินข้าว
นั่นล่ะ
มานี่ถือหมากัดเมื่อคืนนี่แพ้เบอร์วะ โอ้ย
มันลงมาล่ะมันลงมาแล้วย่างสินะมาล่ะ
มันลงมาในหลังคายาย มันมีฝ้าแตกแบบนี้มันบ่มันก็มุดลงมาในใต้ฝ้านะ มันเข้ามาในไอ้รางน้ำมันมุดเข้าไปในรางน้ำแล้วก็ลงมา พอดีมันมีฝ้าแตกตรงนั้นพอดี เขาก็เลยหาลงมาแบบ มาเอิ้นหากินข้าวแหม ตอนแรกมันเอิ้นค่อยๆเดะ เอิ้นแมว แมว
เฮ็ดจั่งใดจั่งรู้ว่าหมากัดบัดนี้
ก็รู้แหล้วเนาะแผลหมากัดเพราะว่านั่น อันอยู่หั้นน่ะยายด้วนว่าแผลมันรอดตายเพราะหมาหลายรอบแล้ว แมว หมุนติ้วติ้วเอาหมุนเหรอ คุณนิคมสวัสดีค่ะขนมจากทูจ้าสวัสดีค่ะขนมจากทูจ้า พี่นิคมสวัสดีครับอาการดีขึ้นยังครับ อันนี้เป็นแมวบ้านยายหมุนติ้วติ้วกระท่อมทุจ้าเลิกหมุนหรือยัง เลิกหมุนหรือยัง คนนี้โอ้นี่ใช่ด้วยแมวตาเพชรจริงๆด้วย คนนี้คือ